นะครับไม่อยากจะอวยนะครับนี่ขนาดใช้คอร์สสั่งรักกับลูกแซกนะครับจนมีผู้ชายมาขอแต่งงานเยอะมากโอ้โห <laughs> ยินดีด้วยครับนะชีวิตดีดีครับ <laughs> คือชีวิตนี่มันต้องเป็นผู้เลือก ไม่ใช่ว่าคุณโอ้ยขอร้องอ้อนวอนคุณกลับมาเถอะนะคุณไม่ใส่ใจคุณไม่ดูแลลูกเลยฉันขอร้องเถอะคุณกลับมาเถอะนะครับโอ้ยชีวิตแย่ๆครับ อย่างกับดาวพระศุกร์กลับนะ ถ้าใช้ใช้ชีวิตแบบนั้นคือ คุณช่วยเลือกฉันหน่อยเธอเนี่ยฉันตอนนี้คือฉันไม่มีที่ไปแล้วช่วยเลือกฉันหน่อย นั่นคือชีวิตแย่ๆครับชีวิตดีๆคืออะไรครับนะคุณจิ้มเอาครับว่าอ๋อคนนี้ไม่ค่อยโอเคว่ะเนี่ยอันนี้เอาออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวกรองเอาแต่คนดีๆไว้ก่อนนะครับเอาคนที่ตรงสเปคไว้ก่อนเอาเอาโอเคคนนี้เดี๋ยวอืมนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดดูก่อนเอาคนนี้โอเคนะ เราเป็นคนจิ้มเราเป็นคนเลือกครับ แต่ผลลัพธ์ชีวิตของคุณมันจะเป็นแบบนั้นแปรผันตรงกับความรู้ในหัวครับ นะครับแปรผันตรงกับความรู้ในหัวครับ คุณไม่สามารถไปจิ้มคนนี้ดีคนนี้ดีได้ครับถ้าในนี้ ยังไม่มีครับหรือความรู้มันยังไม่มี กายภาพมันไม่เกิดครับเรื่องแบบนี้ครับนะเพราะงั้นเนี่ย ทุกอย่างที่มันเป็นผลลัพธ์ที่คุณเจออยู่ตอนนี้เป็นผลมาจากความรู้ในนี้ครับมันแปรผันตรงกัน นะครับโอเคไหมครับนะ